อ่ะเดี๋ยวให้เราจะให้แบมดูก่อนนะทุกคน แบมยกนิ้วอันเนี้ยยังไง สเปรย์ยังไง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ เป็นวันที่ 31 นะคะ ได้รับพัสดุมานะคะเป็น Jewel Universe เนาะ ซึ่งจากที่เห็นคือหลับ เพราะว่าตอนนี้มืดแล้วนะคะ แต่ว่า ยังไม่ได้แกะสักที เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมีกิจกรรมกันเป็นนั่งเฉยๆจนกว่าสเปรย์จะออกมานะคะ มึงกูถ่ายคลิปอยู่ อ่ะ เริ่มเลยหลังจาก อูดอีทอยู่นานมาก เฮ้ย น่ารักจัง เฮ้ย น่ารักอะ เป็นของแถม อันนี้คือของแถมจากร้านนะคะ อันนี้เราสั่งกับคุณเซฟใน Twitter แล้วก็ของแถมก็คือเหมือนเขาก็จะแบบ วนๆนะเนาะ มีของแถมหลายอย่างมาก เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย ก็คือมีคนโทรมา โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันต่อ ก็ดูมีสง่าราศีอยู่นะทุกคน ดูเป็นปกที่น่าจะมีอะไรพิเศษ <laughs> แบม cheer up ฉันหน่อยเร็ว ทุกคน ถ้าแกะไปแล้วไม่ได้ก็คือยังไง ก็คืออายไปด้วยกันนะ เป็นการซื้อหนึ่งบัมที่แบบ หวังสูงเวอร์ มาเลย มาเลย พี่จอนนี่ พี่จอนนี่ แกะไม่ออกอีกแล้ว โอเค สติกเกอร์ได้เป็น โซนเด็กๆนะคะ เด็กๆไหมเนี่ย <laughs> เห็นน้องโชว์ก็คือเด็กๆ อ่ะ การ์ด เริ่มจากอะไรอะ โอเค เริ่มจากอันนี้ก็คือเป็นจอนนี่สิ <laughs> อันนี้จะลุ้นทำไม อ่ะ งั้นเราดูกันเลยเนาะ อ่ะ อันนี้คือจอนนี่ ให้แบมดูดีไหม อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้แบมดูก่อนนะทุกคน แบมเห็นยัง หน้าแบมอะ แบมคือ แบมยกนิ้ว แบมยกนิ้วหมายความว่า <laughs> จงอู อุ๊ย จองอูไม่เคยมาหาเลย อันนี้คือ very first time เวอร์ โอ้ย มาเริ่มปี 2022 ด้วยจองอูอันเนี้ยยังไง สเปรย์ยังไง มึงกูไม่ได้บนไว้ว่าเอาสเปรย์อย่างเดียวนะ กูบนว่าเอาสเปรย์2ใบ <laughs> แย่มาก แต่ดูแบบ นุ่มนิ่มเนาะ ดูไม่มีอะไร คือถ้ามีสเปรย์อะก็คือขาด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมันเอาออกไงวะ เออ เงียบเหงา แต่ว่าตอนเนี้ยโอเค ออกละ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ สรุปสเปรย์มาไหมทุกคน สรุปสเปรย์ไม่มา แย่มาก แล้วเทพเจ้าก็คือแบบหัวเราะเยาะ เพราะว่ามันบนเอาสเปรย์2ใบในบั้มเดียว ใครเขาทำกัน อุ๊ย จริงๆถ้าว่างอ่ะ ก็อยากจะมาแบบ decorate จีเวลกันนะ แต่คือไม่ว่างไง นี่ คือหน้าปกตรงเนี้ย คือแบบ น่าหาทำมาก ตึ๊ด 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 นี่ ทุกคนคือเรากำลังถ่ายรูปเพื่อรีวิวแล้วก็หาแลกนะคะ แล้วก็เข้าไปในแท็กรีวิวก็ค้นพบว่าทุกคนมี photo ID อันนี้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยคือเราอะไม่เห็นเราก็เลยมารื้อกล่องดูนะคะ ก็คือน้องซ่อนอยู่นั่นเอง แงเกือบโดนทิ้งแล้ว นี่น่ารักมาก